ดีค่ะ พี่น้องอยู่กับช่องจอนนี่ลำเพลินโชว์ Official ค่ะ พี่น้อง
อย่าเลยขึ้นมา
มาแล้ว โรงทานบ้านฮักน้องฮักแพงนะคะ ว้าพี่เก่ง
ก็เลยทักบอก
เอานี่เด่นะไปข้าวบอกอยู่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เอาไปไว้ทางไหนอ่ะ
นี่
คือแต่งตัวสวยแท้อะคือแต่งตัวสวยแท้หนาเพราะอย่างไรไปไหนเนาะ ผู้ใดแต่งหน้าให้ ว้ายสวยในเด้อ
แต่งหน้ายาม
แต่งหน้ายามเว้นขึ้นไปทังซี่
แรงจังฟังรับหมอแรง
ถวายวัดก่อนเด้อพี่น้อง ถวายพระก่อนบ่คือแต่งตัวสวยแท้แม่แม่มเด
ฟังหมาลำพระสะเกินหมอแรงจังฟังหมอลำโยม
ให้นอนก่อนดีกว่าอากาศห่อนแฮง
ฮ้อนอีหลี
อย่านนั่งบ่ได้นอน
เอาบ่ให้นอนนั่นบ่นี่บ่เศร้านี่ตื่นขึ้นเบิ่งแชทนี่นอน4 ชั่วโมงที่แล้วออน4 ชั่วโมงที่แล้วอยู่เลย
หัวกับปลุกตอน10 โมง
ก็จะมัน6 ชั่วโมงได้อยู่ ถวายพระก่อนนะคะ พี่น้องวันนี้ไม่ได้ตีมทำบุญ
อาญาป้าย้ายมาราธนาบัดเนี่ยทีนิมนต์อาจารย์เราเกินโอ้นางยักษ์เจ้าเนาะ
ดูโทรศัพท์มา
ก่อนที่เฮ็ดลงทานเนาะพี่น้องกับพาน้องฮักแพงมาทำบุญถวายหลวงพ่อก่อนนะคะ
มาเด้อมาเด้อพ่อพ่อพ่อเป็นใจ
เอาทางไหนเอาเกินไปทางไหนป่วยไปทางไหนไปใด
ถ่ายรูปก่อนก็ได้จ้ะ
ตอนไหน
เอาตรงไหนเอา
อ๋อคนเลย
เอาโทรศัพท์มาในถ่ายให้
ไปเนี่ยเอา
เอาให้เพิ่น
กล้องไทยอ่ะ
อยู่ในเพจนะ
ให้หลวงปู่เพิ่นถ่ายก่อนอ่ะแพงดูกล้องหน่อยลูก
อย่าลืมเด้อ
แล้วเข้าไปแน่เนี่ยสองสาวเนี่ย
มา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 หมดเลย
สวย อยากเป็นคนถูกหวยดีกว่าถูกหวยอีหยังมื้อนี้ <laughs> ถูกหวยอีหยังมื้อนี้เด็กเล่าเด้สวัสดีค่ะ ฝันบอฝันดีบอเสมาเฮ็ดบุญมื้อนี้
มันต้องเฮ็ดก็ค่อยฝัน
แม่นบอ
ขออนุโมทนาบุญกับคุณน้องเก่งภคนันท์พร้อมคณะนุกเกอร์ น้องฮักแพง พวกแม่แม่ๆของ FC เนาะของน้องเก่งของ
แดดแห้งคัก
หมอลำคณะโรงทานด้วยเนาะมีต้นผาป่านำก็ขออนุโมทนาบุญเด้อกับน้องเก่งน้องฮักแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์เนาะขออนุโมทนาบุญน้องนุกเกอร์น้องเก่งนะครับสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับในช่วงบ่ายก็จะมีแห่พระป่ามาอีมือแรงก็มีมหรสพสมโภชเด้อ
สวยนะ
ในกันแรกนะครับ จุดธูปจุดเทียนบูชา ในการทศพรขอเจริญพรเชิญคุณพ่อประทีปคุณแม่คุณพ่อประเสริฐคุณแม่ประทีปพรมดงได้จุดธูปเทียนบูชาในการทศพรขอเจริญพร
นี่ครับ
ดินแคบรวมตากลางแล้วดิ
<laughs>
แต่งนำ
เลียนคักเถ มันห่อนนอนแดดคัก
ห่อนบักคาอีหลีขนาดว่าท่านได้เมษาดินี่
แม่น ทักว่าในแชทกลุ่มบอกเห็นห้าเขาจะมากิน
เออทักบอกเลย
น้ำส้มทำ ว่าจะมา
เดี๋ยวลองทำไหม
ค่ะ
เขาเต้นติดกันเนาะ
เออ โอ้ยวันนี้มีนมด้วยอ่ะ มีโฟมดมีขนมนะคะจากบรรทัดน้องฮังแพงท่านนั้นก็จะเป็นน้ำส้มพี่น้อง
เก่งพี่นุกเกอร์
ค่ะ
มีก๋วยเตี๋ยวมีน้ำ มีขนมเหมือนกัน
<laughs> ลงทานจากบ้านทางน้องแพรแล้วก็พี่เก่งพี่นุกเกอร์นะคะอนุโมทนาบุญสุขุสุขคนพี่น้องให้ได้บุญหลายๆกับงานวันนี้
มากันเยอะ
ที่บ้านแฮดนะจ๊ะมาทำบุญพี่น้องถือว่า ทำบุญด้วยกันเนาะงานวันนี้บัตรเท่าไหร่120
120ครับบัตรหน้างาน120 บาท
ถือว่าเป็นทำบุญเนาะทำบุญซอยเจ้าภาพพี่น้องค่ะ แม่บ่มาบอก ให้เพลงรูปหนึ่ง ให้เพลงขอรูปหน่อย <laughs> แล้วก็สวยแท้ เออ <laughs> เตรียมนมค่ะมีนมขนมพี่น้องวันนี้โรงทานน่ากินมากขนมแห้งแบบกริบเก๋นะคะ
เขาจับจูดเพราะว่ามาว่านมันสื่ออย่างมาทันแล้วก็เลยไปแมคโครไปเหมามาเลย
มันละมันเลย ตอนนี้ยอดผ้าป่าอยู่ที่เท่าไหร่คะรวมหรือยัง
ยอดผ้าป่า เบื้องต้นที่ 6,400 ใครแม่พี่
เท่าไหร่
ของ มันมี
รวม
เพิ่มมาอีกตอนแรกนะมันมี 6,400 ตอนนี้เพิ่มอีกน่าจะประมาณ 7,000 กว่า 8,000
ยังไม่รวมยอด
ใช่ยังไม่รวมต้องให้กรรมการ
ยังไม่รวมยอดนะคะแจกแล้วพี่น้อง
เพราะ หนึ่ง
แจกแล้วนะคะ ไปเป็นใครคิดทั้งหมดก่อน ร่วมบุญร่วมกุศลโอ้พี่น้องแจกแล้ว อนุโมทนาบุญนะคะ วันนี้มีเป๊ปซี่ด้วย อู้ น่ากินอ่ะพี่น้อง เป๊ปซี่แช่เย็นนะคะ แล้วก็ขนมนมพี่น้อง ปลากระป๋องก็มีอ่ะ
เก่งอยากได้หยังก่อน อยากได้หยังก่อน
บรรยากาศวันนี้นะคะ พ่อแม่เพิ่นเตรียมรับของแจกน้องโรงทาน ชื่นมื่นด้วย เปี่ยมด้วยความสุขพี่น้องค่ะ ดีใจ
มารับกันเยอะๆ นะครับ
แจกแล้วนะคะ โอ้ย มีนมหอม นมจืดโฟร์โมสต์อย่างดี ถ้าอยากได้ปลากระป๋องเหรอ มีปลากระป๋องพร้อมนะคะพี่น้อง ม่วน พี่เด้อค่ะ เย็นๆ เย็นๆ เด้อพี่เด้อ
เอาเลยค่ะ แม่ว่าเย็นอยู่นี่ลูก เอาน้ำโค้กเอาก็นี่ เอาน้ำโค้กไหม เอาน้ำโค้กไหม น้ำนี่เลยค่ะแม่ เท่ง น้องเท่ง น้องเท่ง
ไปแล้ว ไปแล้ว ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับช่องนุกเกอร์ลำเพลินโชว์ Official นะครับ มื้อนี้นุกเกอร์ พี่เก่ง แล้วก็น้องฮักแพง มีโรงทานมาแจกนะครับ มาทำบุญร่วมโรงทานกับวัดสวรรค์บ้านแฮดนะครับ อยู่ที่บ้านแฮด เพราะว่า
โอ้ย แตกละแม่เอ้ย มี เขาเป็นยังแม่วะ
มีหยอดผ้าป่าด้วยนะครับ
พี่น้อง
คือทำบุญนะครับ
มีน้ำเป๊ปซี่นะคะ เป๊ปซี่แบบเย็น กินเป๊ปซี่นี่ละ เย็น เป๊ปซี่ เป๊ปซี่ค่ะ เป๊ปซี่
ฝากทีนะ เอาแค่ครบ 8 นาที
ไปค่ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องพี่จอนนี่ลำเพลินโชว์ Official แล้วก็พี่เก่งพี่นุกเกอร์ลำเพลินโชว์ Official ด้วยนะคะ ฝากพี่น้องกดซับสไครบ์เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง สำหรับช่องพี่จอนนี่ มื้อนี้สวัสดีค่ะ